ช่วงนี้เราจะชวนคุยเรื่องธุรกิจความงามนะคะ โดยเฉพาะงานที่กำลังจะเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งงานนี้เรียกว่างาน Cosmoprof CBE ASEAN ค่ะ วันนี้เราจะชวนคุยกับคุณเกศมณี เลิศกิจจา นายกสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทย และประธานกลุ่มคลัสเตอร์สุขภาพและความงาม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ตอนนี้อยู่กับเราในรายการและสวัสดีค่ะ คุณเกศมณีค่ะ
สวัสดีค่ะดรนงนาถค่ะและท่านผู้ฟังทางบ้านค่ะ
สวัสดี ค่ะค่ะ
ค่ะ
ด้วยความยินดีนะคะ ที่วันนี้เราได้พูดคุยเรื่องใหญ่มากๆเลยสำหรับประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องที่จะมีงานเกิดขึ้นในบ้านเราเป็นครั้งแรกในโลกด้วยใช่ไหมคะสำหรับงาน Cosmoprof CBE ASEAN ค่ะ ความเป็นมาเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
การที่เราได้ Cosmoprof เนี่ยนะคะเป็นงานแสดงสินค้า ในบ้านเราเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ว่า ให้ เอส เอ็ม อี เราเนี่ยได้มีการแสดงศักยภาพให้โลกเห็นเพราะว่างาน Cosmoprof เนี่ย เปรียบเสมือนหนึ่งเราเอาโลกทั้งโลกเนี่ยมาตั้งไว้ในประเทศไทยเพราะปกติแล้ว
ค่ะ
Cosmoprof เนี่ยจะมีเพียงเริ่มต้นเนี่ยมีสี่แห่งเองนะคะในโลกนี้ก็คือมีที่ลาสเวกัสที่อเมริกานะคะแล้วก็ที่บรอนยาที่อิตาลีและมุมไบที่อินเดียแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ฮ่องกงนะคะ
ค่ะ อือหือ
ซึ่ง คนไทยเราเนี่ยเวลามีงานแสดงสินค้า Cosmoprof ที่ฮ่องกงเนี่ยเราจะเดินทางไปเนี่ยโดยที่ต้องใช้เงินมากมายนะคะที่ฮ่องกงเนี่ยประมาณหกสิบกว่าบริษัทการการที่เรานำให้ผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยสามารถที่จะออกงานแสดงสินค้าระดับโลกเนี่ย
อือหือ
เท่ากับเป็นการที่เราเพิ่มผู้ส่งออกรายใหม่
อืม
เนื่องจากว่า buyer เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ซื้อในเวลาเราเดินทางไปบ้านเขาเขาไม่ได้ซื้อตรงนั้นนะคะโดยปกติ
ค่ะ
นะคะเขาจะเดินทางมาบ้านเราแล้วก็มาซื้อเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าความแข็งแรงจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดขึ้นในบ้านเราในประเทศไทยก่อนที่จะไปไปเอ่อเกิดที่ข้างนอกค่ะ
อือหือ อืม ค่ะนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีความแข็งแกร่งนะในเรื่องของธุรกิจเครื่องสำอางและความงามนะคะ แล้วทีนี้งานนี้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือมีกี่ประเทศคะที่จะเข้าร่วมงานในประเทศไทยเราค่ะ
เอ่อเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิดก็แล้วแต่เรามีประมาณสิบห้าประเทศเข้ามาร่วมนะคะ
อืม ค่ะ
มียุโรปนะคะมีโปแลนด์อิตาลีฝรั่งเศสสเปนนะคะอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์ นะคะที่ที่เข้ามานะคะแล้วก็ อเมริกาก็มานะคะ
อือหือ
ส่วนในภูมิภาคเอเชียเราเนี่ยก็มี มีเกาหลีใต้นะคะมีญี่ปุ่นมีไต้หวันมีจีนมีอินเดียนะคะแล้วก็มีฮ่องกง นะคะ นิวซีแลนด์อันนี้ก็มาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในประเทศอาเซียนอีกค่ะ
ค่ะ อืมสิบห้าประเทศนะคะที่จะเดินทางเข้ามาร่วมงานนี้ในประเทศไทยซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
จะจัดขึ้นที่ที่ไหนนะคะ
ที่ Impact เมืองทองค่ะ
อืม Impact เมืองทองธานีนะคะซึ่งสามารถที่จะรองรับทั้งที่จอดรถและก็ผู้คนได้จำนวนมากๆเลยทีเดียวนะคะทีนี้ว่ากลุ่มอะไรกลุ่มอะไรบ้างเห็นว่าคุณเกศคุณเกศมณีดูแลทั้งสุขภาพและความงามใช่ไหมคะเป็นประธานคลัสเตอร์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยมีทั้งความงามมีทั้งสุขภาพด้วยใช่ไหมคะงานนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในใน ค่ะ
ในคลัสเตอร์สุขภาพของเราเนี่ยนะคะก็มียา มีเครื่องมือแพทย์นะคะมีเสริมอาหารนะคะ
อืม
แล้วก็มีชีวภาพนะคะ มีมีเครื่องสำอางและมีสมุนไพรค่ะ ทั้งหมดมีมีหกอุตสาหกรรม
อือหือ
นะคะ ค่ะ
อืมค่ะนะคะก็ค่ะ
ทีนี้อยากจะ ขอขอพูดถึงความโดดเด่นของ Cosmoprof อันนี้ซึ่งจะต่างจาก Cosmoprof อื่นๆที่มีในโลกที่ที่กล่าวเมื่อครู่นะคะ คือ Cosmoprof ของไทยเนี่ยเราได้เชิญทาง
ค่ะ
China Beauty Expo
อือหือ
นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย China Expo เนี่ยการจัดงานของเขาแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะใช้พื้นที่ เยอะมาก มีถึง
อืม
ยี่สิบเจ็ด หอ เพราะฉะนั้นเราดึงยักษ์กับยักษ์เนี่ยมาเจอกันค่ะ
อืม อืมมียี่สิบเจ็ดฮอลล์เลยเหรอคะโอ้โหเดินกัน
ยี่สิบเจ็ด สามวันไม่หมดค่ะ
สองวันสามวันเลยนะ
สามวันไม่มีทางไม่มีทางเลยค่ะ ไม่มีทางเดินได้ทั่วใช่ค่ะ
เหรอ อืมค่ะแต่ว่าที่ประเทศไทยเรานี่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะคือพื้นที่เท่าไหร่นะคะที่แสดงสินค้านะ
พื้น พื้นที่ที่แสดงสินค้าเนี่ยน่าจะมากกว่าค่อนข้างเยอะนะคะเกศอาจจะจำไม่ค่อยได้แม่นนะคะไม่ทราบว่าสามพันหรือหมื่นตารางเมตรอะไรประมาณนี้ค่ะค่อนข้างใหญ่
อ๋อค่ะ ค่ะก็คือ ก็คือถือว่าเป็นงานระดับโลกก็ต้องต้องมีพื้นที่ใหญ่ๆนะคะอืม
ใหญ่อยู่แล้วค่ะ ซึ่งเราคาคาดว่านะคะ ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะโรคระบาดไม่ว่าจะอะไรเนี่ยถ้ามันดีขึ้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยงานจะยิ่งใหญ่กว่านี้ สาเหตุก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยอย่างจีนเนี่ย
อืม
โอ้โหเขาอยากมากันมากเลย แต่เขาก็ติดขัดมีการปิดเมืองมีการอะไรอะไรอันนี้ก็เป็นอุปสรรคใหญ่
ค่ะ ล็อกดาวน์ประเทศเขาล็อกดาวน์หลายเมือง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
ค่ะค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาก็ชื่นชอบถ้าเป็นด้านสุขภาพเกี่ยวกับสมุนไพรไทยเราเนี่ยเขาก็ชื่นชอบด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหจีนจีนนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยตอนที่เรามีข่าวไม่ดีในบ้านเราเรื่อง Magic Skin เรื่องอะไรอะไรก็แล้วแต่นึกว่าไปถึงตอนนั้นจะแย่ละแต่ปรากฏว่าเขายังยืนการคนของเขาเนี่ยชอบและเชื่อมั่นในสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย นะคะแม้แต่แม้แต่คนจีนเนี่ยเขาผลิตสินค้าแต่ว่า
อืม
เขาเนี่ยต้องพยายามทำว่าเสมือนหนึ่งเนี่ยผลิตในไทย
โอ้เหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะเราเราค่อนข้างแข็งแรงนะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้โหเรียกว่าถ้าเราได้ตลาดจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นตลาดที่โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลเป็นตลาดใหญ่มากๆเลยนะคนจีนที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยก็เยอะมากเลยเพราะประชากรเขาเยอะนะคะงั้นกลุ่มเป้าหมายที่ควรจะเดินทางไปงานไปเที่ยวไปชมงานนี้จะมีกลุ่มไหนบ้างคะคุณเกศวันนี้คะ
เออคือณสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนแบบก็ย่ำแย่นะเกี่ยวกับเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีคนที่จะมองในการสร้างอนาคตหรือว่ามองสินค้าอะไรที่เอ่อมาทำธุรกิจได้นะคะหรือว่าจะจะต่อยอดกับเอ่อเหมือนกับอาชีพของตัวเองอะค่ะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
หรือคนที่มองหาของดีๆที่จะนำมาใช้นะคะเพราะว่าเครื่องสำอางของประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นนะคะสกินแคร์เนี่ยเราอันดับที่สิบสองของโลกเลยนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นที่ยอมรับของโลกอะค่ะเพราะนั้นสินค้าไทยเนี่ยบางทีคนไทยมองว่าเอ๊ะทำไมสินค้าคนไทยถึงแพงก็วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ย <laughs> มันเป็นของดีแล้วมันมันก็ไม่ได้ต่างไปจาก
อืม
สินค้าแบรนด์เนมมันก็วัตถุดิบเดียวกันเพียงแต่ว่าคนปรุงมันคนละปรุงคนละคนนะคะที่ปรุงแล้วทีนี้เวลาที่คนไทยปรุงเราก็จะปรุงให้มันสอดคล้องกับผิวที่ว่าเพราะบ้านเรามันร้อนชื้น
โอ้ ค่ะ อือหือ
ของเขาเนี่ยมันหนาวแล้วก็ร้อนแห้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเหมาะสมมันก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม ค่ะก็หมายความว่าแบรนด์ไทยเนี่ยจะเข้าใจผิวพรรณของคนไทยมากกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาผลิตขึ้นมาเราก็ต้องผลิตให้สอดคล้องกับผิวของคนแต่ละประเทศค่ะ
อืม อืมนะเพราะฉะนั้นใครที่มองหาโอกาสนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงามก็คือกลุ่มผู้คนที่ควรจะไปงานนี้ขณะเดียวกันในงานนี้ก็จะได้เห็นเทรนด์ของโลกด้วยใช่ไหมคะคุณเกศวดีค่ะว่าเทรนด์เรื่องความงามเทรนด์เรื่องสุขภาพไปถึงไหนยังไงค่ะ
โอ้ใช่เลยค่ะเพราะว่าในในงานเนี้ยมันจะมีกิจกรรมอะนะคะกิจกรรมก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะเชิญน้องฉัตรเนี่ยค่ะที่เป็นนักแต่งหน้าชื่อดังนะคะ
ค่ะ
มามาเป็นเป็นคือเขาเรียกว่า makeup artist ก็จะมาแต่งหน้าให้ดู
อืม
นะคะเสร็จแล้วก็จะมีนักแต่งหน้าชื่อดังของทางเกาหลีอ่ะก็มาแต่งหน้าเพราะคนไทยเราบางทีชอบสไตล์เกาหลีใช่ไหมคะ
อือหือ ค่ะ อือฮะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าน่ะเขาก็จะมาสอนเราว่ามันจะแต่งหน้ายังไงนะคะอีกอันหนึ่งก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่า Cosmo Talk พูดจริงๆก็คือว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยเราไม่ต้องเดินทางไปถึงต่างประเทศแต่ต้องขอบอกว่าบรรยากาศของงานเนี่ยเวลาคุณเข้ามาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนงานที่อยู่ในบ้านเรามันจะเหมือนกับว่าคุณไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
บรรยากาศจะได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเรารวมของดีในโลกนี้
อ่าฮะ อือหือ
มาให้คุณเห็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นก็คือคุณจะเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
ของเขานะคะแล้วคุณก็
อือหือ
เรียกว่าไปหาประสบการณ์จากงานนี้เลยค่ะ คุณจะรู้เลยว่าเทรนด์โลกเราจะไปทางไหน เพราะนั้นคุณจะสวยคุณจะแข็งแรงคุณจะอะไรดีได้ยังไงก็ก็อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะที่คุณมาดูได้ค่ะ
ก็คือได้ทั้งในเรื่องส่วนตัวนะหากว่าเป็นปัจเจกเป็นพวกเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราก็จะได้ไปเห็นว่าเอ๊ะตอนนี้เทรนด์การแต่งหน้าไปยังไงอะไรที่แบบกำลังมาแรงอะไรประมาณนี้นะส่วนสุขภาพก็เหมือนกันเป็นเรื่องสำคัญเราก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะมันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วเราก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่ดีที่สุดอะไรนี่มันเป็นยังไงเราได้เห็นแบบจากทั่วโลกสิบห้าประเทศเลยนะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่แล้วงานนี้ไม่ได้
ก็
limit แต่ ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ welcome นะคะ
เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ดูแลสุขภาพดูแลผิวพรรณมากขึ้นมากขึ้นนะคะ
โอ้ยมากเลยค่ะมากเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าไม่จำกัดเพศกันแล้วกัน
ถูกต้องค่ะ
คือ คือทุกเพศทุกวัยไปได้หมดเลยนะสำหรับงานนี้นะคะทั้งในส่วนของโอกาสธุรกิจและก็ในส่วนของความเป็นตัวเราเองด้วยในฐานะผู้บริโภคนะคือไปกันได้เต็มที่เพราะพื้นที่คงใหญ่โตมโหฬารนะคะทีนี้เวทีนี้เนี่ยคิดว่าจะสร้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ธุรกิจความงามของไทยให้เติบโต ได้อย่างไรบ้างคะคุณเกศมณีคะ
คือจากเวทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า งานนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นงานที่ระดับโลกนะคะแล้วผู้คนเนี่ยที่เขาหาซื้อสินค้าเนี่ยเข้าไปในในในห้างร้านของเขาหรือว่าเอาไปเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็สนใจที่จะมาเดินตรงนี้เนื่องจากว่าแน่นอนเลยเขาอะเชื่อมั่นว่าเขาจะได้เห็นของที่
อือฮึ
แปลกอะค่ะเพราะว่าเวลาค้าขายอันนี้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมัน ชั่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราน่าจะเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็เศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะทำได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านนะคะ
โอ้นะคะหมายถึงว่า เงินหมุนเวียนหรือยังไงคะ
หมายความว่าเงินที่จะเข้ามาค่ะเม็ดเงินที่จะเข้ามา
อ๋อไม่เงิน
อันนี้เรายังไม่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าผลพลอยได้ที่จะได้จากคนที่เขาเข้ามาประเทศไทยคือสิ่งหนึ่งเนี่ยนะประเทศคนไทยอยู่กันเนี่ยอาจจะไม่ทราบแต่สำหรับคนต่างประเทศแล้วเนี่ยชื่นชอบมากการมาท่องเที่ยวประเทศไทยเพราะฉะนั้น on top ของการที่มูลค่าตลาดของเครื่องสำอางเนี่ยที่เราจะได้ตรงนั้นที่เมื่อครู่กล่าวถึงเรายังได้การจับจ่ายใช้สอยนะคะการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม อือหือ
ก็ได้ด้วยค่ะสำหรับงานนี้ค่ะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่า win-win เลยนะคะได้ทั้งการท่องเที่ยวนะคะได้ทั้งในด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจความงามสุขภาพที่เรียกว่า
ค่ะ
double double เลยทีเดียวนะสำหรับงานนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะทีนี้ว่าปัญหาโควิดเนี่ยจะจะส่งผลกระทบแค่ไหนกับเรื่องของตลาดความงามของไทยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ คือ เราสิ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องภูมิใจก็คืออุตสาหกรรมเครื่องสำอางเนี่ยตลาดเครื่องสำอางของเราเนี่ย ไม่เคยตกเลยนะคะยอดเพิ่มตลอดเวลาใช่ค่ะยอดเพิ่มขยายตัว
นะคะ ไม่ว่าจะมีโควิดก็ไม่ได้ติดลบเลยเหรอคะ
อันนี้แหละค่ะคือสิ่งมหัศจรรย์ของเราแต่แม้ว่าเราจะติดลบเนี่ยนะคะเราก็ติดลบแค่
โอ้
ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง
โอ้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมคนไทยก็เรียกว่า <laughs> ยังคงรักความสวยงามดูแลสวยงามดูแลใบหน้าตัวเองดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าตัวที่ตกเนี่ยบังเอิญมันไม่ใช่ตัวใหญ่ มันมันก็คือปกติอยู่แล้วเพราะว่าเวลาช่วงนั้นอ่ะคนก็ทำงานบ้านแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านกัน
ค่ะ work from home กันใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่เพราะฉะนั้น color ก็ตกไป
อื
น้ำหอมก็ตกไปนะคะ
ม อืม แต่งหน้าน้อยลง
การออกรอบอ่าการออกรอบตีกอล์ฟตีอะไรมันก็น้อยลง
ค่ะ
การ product ก็น้อยลงไปด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ปกติเนี่ยเวลาเราออกจากบ้านก็หลายหลายคนอาจจะใช้ไอ้ตัวระงับกลิ่นกายอะไรพวกเนี้ยพออยู่บ้านก็สบายมากเลย
อืม
ไม่ต้องใช้ก็ประมาณเนี้ยสี่สี่ตัวนี้
อืม อ๋อค่ะ ก็ก็อยู่ที่บาง
ตก
segment นะคะที่อาจจะตกลงไปแต่ว่าโดยถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ติดลบแค่
ใช่
ศูนย์จุดเก้า กว่าๆไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
ไม่ถึงค่ะ
ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ของตลาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะค่ะแล้วก็
ค่ะ
สะท้อนได้เห็นว่าคนไทยเราให้ความสำคัญกับสุขภาพผิวพรรณนะคะทีนี้มาเรื่องของอัตราการเติบโตในปีนี้ค่ะคิดว่าจะไม่ติดลบแล้วหรือเปล่าคะ
เอ่อ คืออย่างที่บอกค่ะพูดอย่างภาคภูมิใจเลยว่าเราไม่เคยติดลบนะคะทีนี้เนี่ยสำหรับปีนี้เนี่ยเราถ้าไม่คือคือเวลาที่เรา forecast อะไรเนี่ยนะคะ ก็ต้องมันเกี่ยวเกี่ยวเนื่องด้วยนะคะมันมีทั้งเศรษฐกิจมีหลายๆสิ่งหลายอย่างเป็น factor นะคะถ้าสมมุติไม่มีอะไรที่เป็นอุบัติเหตุนะคะเราคิดว่าในปีนี้เนี่ยเราน่าจะโตขึ้นมาได้ประมาณใกล้ๆ
อือหือ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมโอ้โหถือว่าเยอะนะคะห้าเปอร์เซ็นต์หลังโควิดเนี่ย
โอ้ก่อนหน้านั้นเราเคยโต ยี่สิบห้า สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะตอนที่
โอ้
ภาครัฐยังไม่ได้สนับสนุนเราพอภาครัฐเข้ามาสนับสนุนปั๊บเนี่ยเราโตอย่างรวดเร็วพอพูดถึงเรื่องภาครัฐสนับสนุนเนี่ยก็อยากจะพูดว่า
ค่ะ อืม
ในการสนับสนุนงานแสดงสินค้าลักษณะนี้ในบ้านเนี่ยภาครัฐควรสนับสนุนกระทรวงพาณิชย์ควรสนับสนุนอย่างยิ่งงานในบ้านแล้วก็ต่างประเทศเพราะว่างานในบ้านเนี่ยเงินที่เราจะต้องลงเอามาลงเนี่ยมันก็คือประหยัดไปส่วนหนึ่ง
อืม
นะคะเพราะว่าคนไปเองก็ไม่ต้องไปเสียค่าเดินทางหรือเสียค่าที่พักแต่ว่าจะได้ อุตสาหกรรมมากขึ้นคือหมายความว่าเป็นโอกาสให้
อือฮึ
เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นเนี่ยจึง พูดเน้นย้ำนะคะเนื่องจากงานนี้เนี่ยสภาอุตสาหกรรมกับสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยเนี่ย endorse งานนี้ในประเทศไทยนะคะให้การสนับสนุน ก็อยากขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยให้การสนับสนุนเรื่องค่าบูธอย่าง proactive เนี่ยในบ้านนะคะเพื่อ เอสเอ็ม
อือฮึ
อี รายเล็กจะได้เป็นเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกรายใหม่ได้ค่ะ
อืมค่ะนะคะโดยเฉพาะในบริบทใหม่ตอนนี้ที่เรามีวัตถุดิบหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงอะไรต่างๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นวัตถุดิบที่จะนำไปสู่เรื่องของธุรกิจสุขภาพและความงามนะคะก็จะทำให้
ค่ะ
เอสเอ็ม
ค่ะ
อี เนี่ยได้มีโอกาสน่าลืมตาอ้าปากได้ด้วย ทีนี้ว่า ฝากกันหน่อยไหมคะเทรนด์ความงาม ของไทยเราหลังโควิดจะเป็นยังไงคะ
เทรนด์ของความงามเนี่ยเนื่องจากตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่จะห่วงสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นมาหลายปีแล้วนะคะคนจะหันกลับไปหาธรรมชาติ
ค่ะ อือหือ
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกลับไปหาธรรมชาติก็จะต้องนำเอาบางทีเนี่ยการวิจัยวิเคราะห์และองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรบางตัวเนี่ยยังรู้ไม่ถ่องแท้นะคะก็มีการนำสมุนไพรเก่าๆเนี่ยมาศึกษาเพิ่มเติมอย่างเช่นว่านหางจระเข้นะคะใบบัวบกหรืออะไรพวกอย่างนี้เนี่ยแล้วมันก็จะมีสารใหม่ๆเนี่ยเพิ่มมาเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของการเอาองค์รวมนะคะคือเอาเทคโนโลยีแล้วก็ภูมิปัญญาของเราเนี่ยมาผนวกกันนะคะ
ค่ะ อืม อือหือ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยโลกก็เคลื่อนไปเหมือนอย่าง เราเนี่ยทานพวก อะไรอะพวก เขาเรียกอะไรน้ำดื่มอ่ะผมจะพูดชื่อไม่ได้นะคะก็เป็นพวกแลคโตบาซิลัสเพื่อเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าไมโครไบโอมเป็นจุล
ค่ะ อืม
จุล จุลชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็ในเครื่องสำอางเราเราก็ใช้ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
อือหือค่ะ
คือเขาเรียกว่าไมโครไบโอมเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะ advance มากและการแต่งหน้าการแต่งตัวเนี่ยชายหญิงเนี่ยใช้หมด ส่วนเรื่องของการบำรุงผิวเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆนะคะ
ค่ะ
เด็กตั้งแต่อายุสิบแปดขึ้นควรจะเริ่มบำรุงแล้วถ้า
ค่ะ โอ้
ไม่อยากให้มีริ้วรอยใช่ค่ะเพราะว่าลองนึกนะคะ เปลือกไม้เนี่ยมันจะมีรอยรอยหยักใช่ไหมคะพอเริ่มรอยย่นเริ่มมาปั๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกำจัดได้จนหมดเราจะถากมันจนลึกลงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มดูแลเนื่องจากว่าไอ้ตัวไอ้ตัว
ค่ะ อืม
คิว เท็น นะคะในร่างกายเรามันถอยลงไป
อืม อื
นะคะตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่ม
มอืม สิบแปด
โชว์อายุมากขึ้น
สิบแปดขวบก็ต้องเริ่มดูแลผิวพรรณแล้วนะคะ
คือเริ่มทาครีมเริ่มทาครีมนะคะเริ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณเกศคะเหลือเวลาหนึ่งนาทีชวนเชิญชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปงานนี้กันหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือสำหรับ ท่านผู้ฟังทางบ้านเนี่ยนะคะก็อยากจะเชิญชวนว่า แทนที่คุณจะต้องเดินทางและไปไปเสาะหาของดีๆนะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราคัดสรรมาให้คุณแล้วแล้วมาวางไว้ที่ประเทศไทยในเวลาเดียวกันเราก็ไม่บอกว่าสินค้าต่างประเทศเนี่ยดีจนหมดสินค้าดีๆของประเทศไทยเนี่ยซึ่งเป็นที่ยอมรับของโลกก็มาอยู่ในงานนี้ด้วยเพราะนั้นมันเป็นโอกาสดีที่สุดของคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ไปงานกันได้ในระหว่างวันที่เท่าไหร่นะคะที่จะเกิดขึ้นนี้ค่ะ
สิบห้า สิบห้าถึงสิบเจ็ดค่ะ
สิบห้า สิบห้าถึงสิบเจ็ดกันยายนนี้นะคะ
สิบห้า ถึงสิบเจ็ดกันยายน
อ่า
ใช่ค่ะ
ไปกันได้ที่
งาน
Impact เมืองทองธานีนะคะอ่าน่าสนใจมากๆเลยถ้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปร่วมด้วยค่ะคุณเกศมณีวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ยินดีค่ะเกตอยู่บูธ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แอล ยี่สิบ นะคะ แอล ยี่สิบ นะคะค่ะมาหาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ